ที่ผ่านมาในการจัดงานสัมมนาของเราแบบนี้นะคะจัดขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะในในล่าสุดปีที่แล้วของที่เราได้ออกในพื้นที่ส่วนภูมิภาคเราไปกันในหลายจังหวัดด้วยกันค่ะสำหรับภาค ต่างๆเราไปกันถึงจังหวัดสระแก้วนะคะสงขลาเชียงใหม่
อืม
ซึ่งแต่ละจังหวัดที่เราไปค่ะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออกของประเทศไทยและครั้งนี้ค่ะเราได้มาที่นี่กับโคราชนะคะหรือว่านครราชสีมาก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออกและเป็นประตูสู่แดนอีสานเชื่อว่าใครที่จะติดต่อนะคะไม่ว่าจะผ่านด่านไหนๆของทางอีสานที่จะไปสู่ ภาค ประเทศลาวนะคะหรือว่าประเทศต่างๆใกล้เคียงทางโคราชของเราก็ต้องมีหน่วยงานใหญ่ๆที่รอต้อนรับและก็รองรับอยู่อย่างแน่นอน
ตัวเองมั่นเพราะว่าดู ภาคเดียว
ด้านหน้ามีใครอยู่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้ยกมืออยู่นะคะ
อ่าโอเคโอเคงั้นช่วยดูแลด้วย
เจ้าหน้าที่เดินกันผอมมาค่ะวันนี้ ให้แบไต๋แบบหมดเปลือกเพราะว่ากว่าที่ท่านนะคะจะได้เก็บข้อมูลประสบการณ์มาได้จนถึงครั้งนี้และถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องราวที่พิเศษที่สุดสำหรับทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เลยค่ะ ต้อนรับทุกท่านอีกครั้งค่ะกลับเข้าสู่การสัมมนาเปิดประตูส่งออกไทยวางแผนรุกรับประเทศอาเซียนค่ะและในกิจกรรมช่วงบ่ายของเราครั้งนี้จะเป็นการบรรยายพิเศษลดต้นทุนและเพิ่มกำไรจากสิทธิประโยชน์ภาษีอากรอย่างไรโดยอาจารย์สายันจันทร์วิภาสวงศ์ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Excellent Business Corporation International จำกัดขอมอบเวทีนี้ให้กับอาจารย์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายเนี่ยส่วนมากวิทยากรก็จะกลัวมาก เพราะว่าหนึ่งอาหารเพิ่งทานอิ่มๆมา อากาศก็กำลังเย็นๆสบายๆนะครับเพราะนั้นเสียงวิทยากรบรรยายก็จะเป็นดนตรีขับกล่อม นะทำให้ท่านรู้สึกหลับเพลินๆนะครับสบายๆแล้วท้ายสุดเนี่ยก็ปรากฏว่า วิทยากรก็เลยบรรยายไป ก็ไปเรื่อยๆคนฟังฟังเรื่อยๆต่างคนต่าง คนอยู่อิริยาบถวิทยากรก็บรรยายไปคนฟังก็หลับไปนะครับและท้ายสุดพอจบปุ๊บทุกคนก็ปรบมือให้วิทยากรและต่างฝ่ายต่างรู้เรื่องซึ่งกันและกัน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ภาษีอากร นะครับซึ่ง เมื่อเช้านี้ได้เกริ่นไปบ้างแล้วคราวนี้ก็จะลงลึกนะครับก็อยากจะเรียนว่าหัวข้อนี้นะครับที่ หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจจะมาพูดนะครับ เขาเก็บคนเรียนเท่าไหร่ทราบไหมครับ หมื่นห้า เก็บคนเรียนหมื่นห้านะครับวันนี้ผมมาบรรยายให้ทุกท่านที่โคราช นะเป็นครั้งแรกที่พูดเรื่องนี้ที่โคราชนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ จะทำเรื่องเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศนะครับยังดีใจครับที่ยังเหลือประมาณสักหกสิบท่านนะครับ เมื่อเช้านี้มีท่านที่ลงทะเบียนไปเมื่อเช้านี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าท่าน นะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็จะว่าท่านเป็นผู้ที่ตั้งใจที่จะรับความรู้จริงๆนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมลืมไปท่านเขียนชื่อของท่านหรือยังชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อีเมลเบอร์แฟกซ์ไว้ในการ์ดหรือยัง เขียนแล้วนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวก่อนเลิกเราจะจับฉลากท่านผู้โชคดีและท่านต้องอยู่นะครับท่านอยู่เพื่อที่เราจะได้เอาเครื่องต้มกาแฟกลับไปนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีการทำกลุ่มแบ่งกลุ่มนะครับแล้วเราก็จะรู้จักกันในกลุ่มมากขึ้น ผมจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ภาษีอากรนะครับในโลกนี้ แล้วก็ในประเทศไทย บางเรื่องท่านอาจจะฟังดูแล้วแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อน นะครับผมเรียนผมสอนวิชานี้ที่ กรุงเทพธุรกิจสองวันสิบสี่ชั่วโมง วันนี้ผมเหลือพูดเหลือชั่วโมงครึ่ง ท่านฟังแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ค่อยรู้เรื่องงงๆอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ว่าท่านเป็นมนุษย์ แต่ถ้าท่านฟังผมชั่วโมงครึ่งและท่านสามารถเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งท่านไม่ใช่มนุษย์ ท่านเป็นเซียน นะครับเป็นเทพอะไรพูดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมพูดแล้วเนี่ยนี่พยายามพูดแบบภาษาง่ายๆเลยนะครับถ้าท่านฟังแล้วยังงงๆพอมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนลอยลอยมัน อะไรไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า กว่าที่ผมจะพูดไปพูดได้แบบนี้ผมทำงานด้านการค้าระหว่างประเทศเรื่องสิทธิสิทธิประโยชน์ภาษีอากรเนี่ยสามสิบปีที่ผมอยู่ในอาชีพนี้เพราะฉะนั้นผมหลับตาพูดก็พูดได้นะครับแต่ท่านบางท่านฟังวันนี้เป็นวันแรกแค่ฟังเมื่อเช้านี้ความวิทยากรก็จะปวดหัวละอะไรนะมีแชทต้อง chapter มีอะไรจะไม่ท่านผมได้ผมได้พยายามแปลเป็นภาษาไทยเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่เข้าใจกรุณายกมือเลยครับอาจารย์ตรงนี้ไม่เข้าใจขยายความหน่อยผมก็ยินดีที่ขยายความ แต่กรุณานะครับหลังจากที่ผมพูดไปแล้วประมาณสักสองชั่วโมงยกมือเชิญครับไม่เข้าใจไหนอาจารย์ไม่เข้าใจตั้งแต่ต้นเลยพูดใหม่ได้ไหม ถ้างี้ผมตาย